สวัสดีครับผมช่างโยจอเทพนะครับจำหน่ายและติดตั้งจอ Android ติดรถยนต์นะครับ วันนี้อยู่กับรถ Toyota Fortuner ปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นหน้าจอขนาด เก้า นิ้ว ลูกค้าเลือกเป็นสเปค ram หก จิก rom หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก CPU แปด core ยี่ห้อ Alpha Acoustic เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ Series นะครับ ตัวนี้สเปคแท้ CPU แรงประมวลผลไวนะครับ ก็มีแอปพลิเคชันต่างๆ เหมือนโทรศัพท์มือถือนะครับ YouTube Netflix ลงให้เรียบร้อยนะครับ Google Map ลูกค้าสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้จาก Play Store แล้วก็มีรองรับ Apple CarPlay ไร้สาย รองรับ Android Auto ไร้สาย ดูการประมวลผลนะครับ สะดวกสบายบันเทิงทุกเส้นทางนะครับ นี่ลื่นปืนลื่นปืนแบบนี้นะครับ แต่ปุ๊บติดปั๊บ ขยายจอก็รูดขึ้นแบบนี้นะครับ ย่อจอก็รูดลงมานะครับ แล้วก็รองรับปุ่ม control พวงมาลัยจากโรงงานนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเลื่อนเพลงใช้ได้หมดนะครับ นี่ แล้วก็สามารถสั่งพักแสงหน้าจอที่พวงมาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับ เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ Series กดปุ่มโหมดนะครับ นี่หน้าจอก็จะพักแสงให้ อยากให้ติดขึ้นมาก็กดอีกทีนึงนะครับ ก็มาดูในส่วนของ Google Map แผนที่นำทางนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ ร้านสิทธิเจริญซาว เรามีบริการติดตั้งนอกสถานที่นะครับ นี่รีวิวสดไม่มีตัดต่อนะครับนี่แบบนี้ได้เลยนี่
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนนหมายเลข สามเก้าศูนย์สอง
นี่นี่จอแรงๆมันต้องประมวลผลไวแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้งานสองแอป กดแบ่งหน้าจอเปิดแอปที่สองนะครับ แบบนี้เลยนะครับลื่นปื๊ดอ่าลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา
แบบนี้เลย แล้วก็มีกล้องหลังเดิมจากโรงงานนะครับ เข้าเกียร์ถอย ก็จะขึ้นกล้องหลังให้นะครับ ออกจากเกียร์ถอยก็จะกลับมาหน้าเดิมนะครับ
นั้นที่มีแต่จ
งานติดตั้งเข้ารูปนะครับ หน้ากากตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า สี่ หก ผมช่างโยนะครับ ขอบคุณครับ